สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าของอะไรสักอย่างที่เป็นดิจิตอลเนี่ย ที่แบบว่าเราก๊อปปี้กันได้ง่าย ๆ เลยนะทำไมทำไมมันถึงกลายมาเป็นสิ่งที่มีมูลค่ามหาศาลอย่างบิตคอยน์ได้ เอาละวันนี้เราจะมาเจาะลึกปริศนานี้กันครับ คำถามสำคัญที่สุดเลยก็คือ เราจะสร้างเงินในโลกดิจิทัลที่มันปลอมแปลงไม่ได้ และที่ยากยิ่งกว่านั้นอีกคือ จะทำยังไงไม่ให้เงินหนึ่งหน่วย ถูกใช้จ่ายซ้ำซ้อนกันได้ ปัญหานี้แหละครับที่เป็นเหมือนกำแพงยักษ์ของวงการคอมพิวเตอร์มันนานหลายสิบปีเลย เรามาค่อยๆ แกะปมปริศนานี้กันนะครับ เพื่อให้เห็นภาพว่าทำไมมันถึงเป็นเรื่องที่ยากมาก เราต้องไปดูที่ปัญหาพื้นฐาน สาม ข้อที่เงินดิจิตอลทุกชนิด ต้องหาทางแก้ให้ได้ก่อน คือหัวใจสำคัญของเงินที่มันจะน่าเชื่อถือได้เนี่ยนะครับมันมีอยู่ สาม เสาหลักด้วยกัน ข้อแรกเลยคือเรื่องความน่าเชื่อถือ เราจะรู้ได้ยังไงว่าไอ้เงินดิจิทัลที่เห็นเนี่ยมันเป็นของจริง ไม่ใช่ของปลอม ข้อ สอง อันเนี้ยสำคัญมากเลย คือปัญหาการใช้เงินซ้ำซ้อน หรือที่เขาเรียกกันว่า double spending เราจะมั่นใจได้ยังไงว่าเงินก้อนนี้ถูกใช้ไปแค่ครั้งเดียวจริง ๆ และสุดท้ายข้อ สาม ความเป็นเจ้าของ เราจะพิสูจน์ให้โลกรู้ได้ยังไงว่าเงินก้อนนี้เอ่อมันเป็นของเราจริง ๆ สาม ข้อนี้แหละครับ คือกำแพงยักษ์เลยในโลกดิจิทัล ย้อนกลับไปช่วงปลายยุค แปดสิบ นะครับ ตอนนั้นเนี่ยวิทยาการด้านการเข้ารหัส เริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้น ก็เลยมีความพยายามที่จะสร้างสกุลเงินดิจิทัลขึ้นมา แต่ว่าความพยายามในยุคแรก ๆ ทั้งหมด กลับมีจุดบกพร่องร้ายแรงที่เหมือนกันเป๊ะเลยครับ ถ้าเราลองเอามาเทียบกันดูจะเห็นภาพชัดเลยครับ อย่างเงินสดที่เราใช้กันอยู่เนี่ย ปัญหาใช้ซ้ำมันไม่เกิดอยู่แล้ว เพราะแบงค์หนึ่งใบมันก็อยู่ได้แค่ที่เดียวถูกไหมครับ แต่พอเป็นเงินดิจิตอลยุคแรกเนี่ยเขาต้องอาศัยตัวกลางครับ ให้นึกภาพเหมือนธนาคารที่คอยตรวจสอบแล้วก็ยืนยันทุกๆ ธุรกรรม แล้วก็นี่แหละครับ คือจุดอ่อนที่ร้ายแรงที่สุดของการมีตัวกลาง คือพออำนาจทุกอย่างมันไปกระจุกอยู่ที่เดียวใช่ไหมครับ มันก็เลยเปราะบางมาก ไม่ว่าจะโดนรัฐบาลเข้ามาแทรกแซง หรือกลายเป็นเป้าหมายชั้นดีให้แฮกเกอร์เข้ามาเจาะ และที่สำคัญที่สุดเลยนะ มันมีสิ่งที่เรียกว่าจุดล้มเหลวเพียงจุดเดียว หรือ single point of failure พูดง่ายๆก็คือ ถ้าไอตัวกลางเนี้ยล่มจบเลยครับ ระบบพังทั้งหมด สุดท้ายสกุลเงินดิจิทัลยุคแรกๆ ส่วนใหญ่ก็เลยไปไม่รอด โดนฟ้องแล้วก็หายไปจากหน้าประวัติศาสตร์เลย แล้วในจังหวะที่โลกกำลังมองหาระบบการเงินแบบใหม่ ที่ไม่ต้องพึ่งพาใครคนใดคนหนึ่ง ก็มีบุคคลลึกลับคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นมาครับ ภายใต้นามแฝงที่ชื่อว่าซาโตชิ นากาโมโตะ คนที่จะเข้ามาไขปริศนาทั้งหมดนี้ เรื่องราวทั้งหมดมันเริ่มขึ้นในปี สองพันแปด ครับ ตอนที่มีpaper วิชาการฉบับหนึ่งถูกเผยแผ่ออกมา จากนั้นในปี สองพันเก้า เครือข่ายบิตคอยน์ก็เปิดใช้งานจริงเป็นครั้งแรก และแล้วในเดือนเมษายนปี สองพันสิบเอ็ด ซาโตชิ นากาโมโตะก็หายตัวไปจากโลกออนไลน์อย่างเป็นปริศนา ทิ้งไว้ก็แต่สิ่งประดิษฐ์ที่จะเปลี่ยนโลกไปตลอดกาล และนี่คือชื่อของ paper ที่จุดประกายทุกอย่างครับ Bitcoin ระบบเงินสดอิเล็กทรอนิกส์แบบ peer to peer คำว่า peer to peer เนี่ยแหละครับ คือ keyword สำคัญเลย มันหมายถึงระบบที่คอมพิวเตอร์แต่ละเครื่องเชื่อมต่อถึงกันโดยตรง โดยที่ไม่ต้องผ่านเซิร์ฟเวอร์กลางหรือตัวกลางใด ๆ ทั้งสิ้น เอาละครับ ทีนี้เรามาดูกันว่า Bitcoin ใช้นวัตกรรมอะไรในการสร้างระบบที่มันกระจายศูนย์ได้อย่างแข็งแกร่ง แล้วก็แก้ปัญหาที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีใครทำได้สำเร็จมาก่อน หัวใจหลักของ Bitcoin ก็คือการกระจายศูนย์ หรือ decentralization มันคือการออกแบบระบบที่ไม่มีใครคนใดคนหนึ่งเป็นเจ้าของ ไม่มีศูนย์กลางอำนาจ ดังนั้นมันจึงไม่มีจุดไหนเลยที่จะถูกโจมตี หรือถูกสั่งปิดได้ง่าย ๆ คำถามคือ แล้วเราจะทำให้ระบบที่ไม่มีใครคุมเนี่ยมันทำงานได้อย่างปลอดภัยได้ยังไง คำตอบมันซ่อนอยู่ในนวัตกรรมชิ้นเอกของซาโตชิครับ ที่เรียกว่า proof of work ลองนึกภาพ proof of work นะครับ ว่ามันเหมือนกับการแข่งขันแก้โจทย์คณิตศาสตร์ที่โคตรยาก คอมพิวเตอร์ทั่วโลกในเครือข่ายเนี่ยต่างก็พยายามหาคำตอบ ใครหาเจอคนแรก ก็จะได้สิทธิ์ในการประกาศว่าธุรกรรมชุดล่าสุดมีอะไรบ้าง แล้วก็ได้รางวัลเป็นบิตคอยน์ที่สร้างขึ้นมาใหม่ ไอ้กลไกการแข่งขันนี่แหละครับ ที่ทำให้ทุกคนในเครือข่ายยอมรับข้อมูลชุดเดียวกัน โดยที่ไม่ต้องมีใครมาสั่ง แล้วมันก็ทำให้การใช้เงินซ้ำสองเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยในทางปฏิบัติ แต่คุณรู้ไหมครับว่าสิ่งที่ซาโตชิ นากาโมโตะสร้างขึ้นมาเนี่ยมันยิ่งใหญ่กว่าแค่การเป็นสกุลเงินดิจิตอลสกุลใหม่นะครับ เพราะมันดันไปกลายเป็นทางออกของปัญหาคลาสสิกที่มีมานานมากในวงการวิทยาการคอมพิวเตอร์ด้วย คือแบบไม่น่าเชื่อเลยนะครับ สิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้เนี่ยมันกลายเป็นคำตอบของปัญหาที่โด่งดังมากในสายคอมพิวเตอร์ ที่เรียกว่าระบบกระจายศูนย์ ปัญหานั้นมีชื่อเท่ๆว่าปัญหาของนายพลไบเซนไทน์ครับ มันเป็นสถานการณ์สมมุติว่ามีนายพลหลายกองทัพล้อมเมืองอยู่ ซึ่งนายพลแต่ละคนเนี่ยไม่ไว้ใจกันเลย และต้องส่งสารหากันเพื่อจะตกลงว่าจะบุกพร้อมกันตอนไหน โดยที่ก็ไม่รู้ว่าสารที่ส่งไปจะโดนดักไหม หรือมีคนทรยศหรือเปล่า นี่แหละครับคือปัญหาที่นักวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์พยายามแก้มาหลายสิบปี แต่ Proof of Work ของ Bitcoin กลับกลายเป็นคำตอบแรกที่ใช้งานได้จริงในสเกลระดับโลกเลย แล้วพลังของเครือข่ายเนี่ยมันก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นนะครับ มันเติบโตขึ้นแบบโอ้โห มหาศาลเลย ลองนึกภาพตามนะครับว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเราเอาพลังการประมวลผลของคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องในเครือข่ายบิตคอยน์มารวมกัน มันจะมากกว่าพลังของซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่เร็วที่สุดในโลกทุกเครื่องรวมกันซะอีก คือมันกลายเป็นซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่มนุษยชาติเคยสร้างขึ้นมาเลยก็ว่าได้ครับ ดังนั้นมรดกที่บิตคอยน์ทิ้งไว้ให้โลกเนี่ยมันจึงไม่ใช่แค่เรื่องเงินเงินทองทองครับ แต่มันคือต้นแบบของระบบที่ทำงานอยู่บนหลักการของคณิตศาสตร์ ที่โปร่งใส การควบคุมขึ้นอยู่กับเสียงส่วนใหญ่ ไม่ใช่ใครคนใดคนหนึ่ง source code ทั้งหมดก็เปิดเผยให้ใครเข้ามาดูก็ได้ และที่สำคัญมันได้จุดประกายให้เกิดศาสตร์แขนงใหม่ๆ ขึ้นมาอีกมากมาย ทั้งในโลกคอมพิวเตอร์และเศรษฐศาสตร์เลย และนี่คือคำถามสำคัญที่อยากจะทิ้งท้ายไว้นะครับ ถ้าแนวคิดนี้สามารถปฏิวัติเงิน ซึ่งเป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่ของสังคมได้สำเร็จ แล้วสิ่งต่อไปที่มันจะเข้าไปเปลี่ยนแปลงจะเป็นอะไร นั่นคือสิ่งที่เราต้องคอยจับตาดูกันต่อไปครับ